เอฟ ซี มาตามเป็นโค้งสุดท้ายครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะเสียบในได้เลยครับมื้อนี้เสียบในได้เลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อหญิงครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวั
สวัสดีค่ะพ่อหญิง
ับ
สดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้อยู่หน้าครับตามมาหอดหน้าครับ เอฟ ซี มาเบิ่งเขาว่าซั่นครับ เตรียมตัวสีเกียวเขาดอที่บ่ครับพ่อหญิง
แม่น
อืม
เรากำลังซุ่มแล้วเหลืองแล้ว
เอ้ยสิขายเขาทุ่มได้ครับงวดนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
อืมฝันดีที่บ่ครับคือสิทุ่มครับพ่อหญิง
ฝันดีอยู่ฝันดีแฮะ
ฝันแนวไหนครับเอาสู่ฟังหน่อยครับ
ผีตายโหงมาทับร่าง
ผีตายหงมาทับร่าง
แม่น
ครับถูก
มันมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดบุญให้เพิ่นว่าเลยมาทับร่างพ่อหญิงนี่ล่ะเพิ่นว่า
ทับร่างเลย
มาทับร่างมาเต็งมาหยังนะเขาเอิ้นว่าทับร่าง
ครับถูกคือโหดร้ายแท้บาด
ผีผีผู้สาว
ผีผู้สาว
แม่น
ห่วยแนวคนโสดแล้วเนาะครับเอฟซี
ผีตายโหงผู้สาว
ผีผู้สาวที่บ่ครับ
แม่น
อืมพุ่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุ่นขนาดออกมาตรงหน้าได้ครับยังเสียบในได้นี่พุ่น
ผมมาเบิ่งเขาทีล่ะเขามันสิพอเกี่ยวหรือบ่ว่าซั่นดอก
โอ้ออกมาเบิ่งข่าว
แม่น
เอาขอดอฟาดเลย
พอดอแล้ว
ฟาดลอตเตอรี่เลยบ่ครับพ่อหยัง
พอ เอามาไว้แล้วลอตเตอรี่
อืมเอามาไว้แล้ว
เอามาไว้สิบใบล่ะ
สิบใบ
แม่น
ปาดถูกสิบใบล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเอาสิเป็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจังไดครับมาทับร่างแนวใดอีกผีตายโหงหน่อยครับ
ทับร่างมันก็ว่า อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเดี๋ยวสิบอกเลขเจ้าเพิ่นว่า
อืม
ให้สามโตเด็ดๆเลยเพิ่นว่า
ผีผู้สาวบ่ครับ
ผีผู้สาว
คือฮู้แล้วว่าผีตายโหงบาดนี้ครับ
ก็เพิ่นว่าโอ้ยข่อยตายโหงได้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมาทับร่างนะ
โอ้เพิ่นว่า โอ้ครับ
ห่วยสะเดิดขึ้นโอ้ย่านแน่ก็เพราะว่านั่นนะแน่ว่าผีตายโหงนะก็สิย่านแน่
อืมงามบ่ล่ะครับพ่อหยัง
โอ้ก็งามเนาะ
บ่ได้มาแบบหน้าเละตัวครับ
บ่บ่แต่งตัวมาสวยงามเนี่ย
อืมสวยงามเลย
แม่นแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเห็นสูทขาวเด้บัด
ใส่สูทขาวห่วย
แม่นนะนะ
แนวใด
<laughs> ก็ใส่สูทขาวมานะ
บ่ อุ้ย
อืม
ใส่สูทขาวเลย
สูทขาว
ครับ อันมาขึ้นทับร่างแบบใดครับ นอนเต็งเลยบ่ครับพ่อหยัง
มาเต็งมาเต็งนะเอิกหรือเต็งหมดโตหมดต้นนะ
ห่วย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  มันสิมากินตับพ่อหยังเลยบัดนี้บาดนี้
มาเต็งนะเพิ่นก็
บ่แม่นผีปอบเนาะครับเนาะ
อ๋อบ่แม่นผีปอบแต่เพิ่นว่าสิให้เลขเด็ดเพิ่นว่า
สิให้เลขเด็ด
เออแต่ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำข่อยเด้เพิ่นว่า
โอ
โอ้ก็เลยรับปากว่าเฮ็ดแท้ว่า
้ ครับ
คันถืองวดนี้เอาเฮ็ดเลยว่า
อืมเพิ่นบอกสองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
บอกสามโตเด็ดๆเลย
สามตัวเด็ดๆเลย
แม่น
สีผิวสีใดสีขาวบ่ครับ
ขาวจนพูนเลย
ขาวจั๊วะเลย
เออ
ครับขาวจั๊วะหน้าเจ๊ยะเลยบ่ครับพ่อหยัง <laughs> นะครับ
ขาวซ้ำมันนี่ แม่นแม่น ขาวซ้ำหยวกกล้วยน่ะ
อ้าตัว
อ่า
ปานนั้นเพิ่นบ่ครับ
แม่นคนงามเนาะ
อืมครับ ไปนำเขาอยู่บ่ล่ะพ่อหยัง
บ่ไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกเลขก็
ห่วย
เพิ่นก็บายบายนะก่อนเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็ยกมือบายบายเพิ่นว่า
โอ้
อ่าขอให้ร่ำให้รวยเด้อเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็ว่าเด้อเพิ่นอวยพรให้พร้อม
โอ้ บ่ครับ
เออแต่ว่าเฮ็ดบุญนำได้เพิ่นน่ะเออผมสิเฮ็ดบุญนำอยู่ครับ
อืม ครับ
เออสิเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้อยู่ว่ากันถึงงวดนี้ว่า
อืม
หยาดน้ำทำบุญนำอยู่ว่า
ขายขอรอใส่เลย
แม่น
เอาบ่ต้องขายหรอกครับพ่อหญิง
อืม อืม
เอาตามมีตามเกิดเท่านี้ล่ะเนาะมีเท่าใดก็ซื้อซ้ำนั่นละ
แม่นแม่นแม่น แม่น
เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงเด้ครับ
อืม
งั้นก็ขายหน้าไปเบิดแล้วเขาทั้งเรายังอยู่บ่ล่ะครับพ่อหญิง
ยังพอได้กินอยู่
โอ้ยังเหลืออยู่
ยังเหลือ
อ้าวบ่เป็นหยังซั่นน่ะหน้าหลายอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
อืม คนโสดเด้ครับ เอฟ ซี เอาเผื่อบ่เป็นการเสียเวลา เอฟ ซี เพิ่นรอได้นี่ ตัวไหนครับพ่อหญิง
เก้าศูนย์สอง
เก้า
ทุ่ม
หึ
เพิ่นว่าให้ทุ่มเลย
ทุ่มเลย
แม่น
อาโถ่
เก้าศูนย์สองเพิ่นว่า
ยังก่อนนะครับ
เก้าศูนย์สองเพิ่นบอก
เก้าศูนย์สอง
แม่น
ทุ่มทันทีเลย
ทุ่มเลยเพิ่นว่าบัดมื้อสิเมื่อเพิ่นก็เบิกมือบายบายนะ
โอ้
อ่า
มีโบกมือบ๊ายบาย
ขอให้โชคให้มานเด้อเพิ่นว่านี่
อืม เก้าศูนย์สองครับ เอฟ ซี คันถ้าพอยังมักพอยังพอยังมักสิมักตัวไหนล่ะครับคันถ้ามันตัดเลน
ก็ตัดเอาศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยแหละเนาะ
โอ้ศูนย์สองสองศูนย์เนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
คันย่างขึ้นไปก็ศูนย์สามไปติ
อืมศูนย์สามนำจักหน่อย
แม่นคันย่างมันขึ้นวะ
อืมศูนย์สามสามศูนย์
แม่นตัว
ครับผมอ้าวซื้อขึ้นซื้อลงหรือว่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม แม่น
คันถ้าตรงๆก็คือเก้าศูนย์สอง
แม่น
ครับ คุณพ่อหัวหน้าผีเด้นี่ ผีลูกชายบ่มาบ่ครับ คุณพ่อ
บ่บ่มา
ผู้หายเงียบเลยเนาะครับเนาะ
แม่น ตัวใหม่ที่มาแทนตัวผีตัวใหม่มาแทน
อืม ครับ ผีตัวใหม่มาแทนส่วนมากผีตายโหงนี่บอกแม่นได้ครับ
อืม
เอฟ ซี
แม่น
แต่ก่อนลูกอันเสียชีวิตใหม่ๆก็ บอกถือมาหลายงวดเนาะครับคุณพ่อเนาะ
เขาสามงวดสี่งวดแล้ว
เพิ่นก็สิไปเกิดไปหยังล่ะครับได้ส่วนบุญเนาะครับเนาะ
ไปเกิดไปขานแม่นไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นแล้ว
แม่นเฮ็ดบุญแล้วครับ
อืม
เอฟ ซี ก็มาร่วมทำบุญกับพ่อหญิงหลายครับช่วงปีนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่จักในประเทศแน่ต่างประเทศแน่โอ้ยดีใจนำหลายครับเว้ามากอะ ขนคิงลุกเลยครับ ทำบุญให้อันลูกชายเพิ่นเกิดอุบัติเหตุครับเสียชีวิต ถูกเลข รวยทั่วประเทศเลยครับทั่วโลกเลยแล้ว เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศก็หลายเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ที่โอนเงินมาให้อ้าวก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนล่ะครับในช่องบ่าวแอมโลทงสิเขามาเบิ่งครับให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาครับ พ่อหญิงครับ เอฟ ซี เพิ่นกับคนโสดนี่ล่ะ ครับ อยู่คนเดียวครับสิขายข้าวก็ได้ขายงัวก็ได้ ขายหน้าซื้อเลขก็ได้เนาะครับเนาะบ่มีไผห้ามเลย
แม่น แม่นแม่น บ่
นั่นสุดยอดครับ เอฟ ซี แต่เลขตัวเก่ายังอยู่ตัวเก่าเนาะครับพ่อหญิงเนาะ
ตัวเก่าตัวเก่า
อันรอบแรกมาตามนั่น ฝันจังไดก่อนครับพ่อหญิงจำได้บ่
ตัวนั้นผีอันนั้น ผีหยังผีธุดงค์
ผีหยัง โอ้ผีพระธุดงค์
แม่น
อืม ผีพระธุดงค์มาบอกตัวไหนก่อนครับพ่อหยัง
ผีพระธุดงค์ สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่สองสาม
โอ้เพิ่นมากับนี่น้อยเนาะ
แม่นมาก็เนียนหน่อย
โอ้พระธุดงค์นี่บอกสองสี่ศูนย์นี่น้อยนี่บอกสี่สองสาม
อ่า แม่น
ครับ มาล่าสุด
แม่น
ก็คือผีตายโหง
ผีตายโหง
ระหว่างสองชุดนี่เลขสองชุดนี่พ่อยังมั่นใจตัวไหนครับ
มันใจตัวนี้ละ
ตัวไหนครับ
ตัวเก้าสองเก้าศูนย์สองนี่ละ
เก้าศูนย์สอง
แม่น
อืมเอา เอฟ ซี
ทุ่มก็ทุ่มตัวนี้ละ
ทุ่มตัวนี้เลย
แม่น
เอาให้ได้จับเงินแสนเด้อครับพ่อหญิงเนาะ
แม่น
ให้โชคโชคมันหมานครับ เอฟ ซี รวยยกช่องครับ นี่ล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงความทีมงานครับเพื่อจะ ให้ มีโชคมีลาภมีโชคใหญ่ครับพ่อหญิงนำกันเนาะครับเนาะ ส่งกำลังใจมาให้ทีมงานบ่าวแอมนำครับ เอฟ ซี นี่ล่ะครับ ของพ่อหญิงเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ เว้านำอีกจักหน่อยนะครับพ่อหญิงเพิ่นน่ะคือกูแท้ล่ะครับ บ่ได้มาดุนเด้อเนี่ยก็คิดฮอดพ่อหญิงคือกันเนาะครับเนาะ เอาจังไหนอีกครับคุณพ่อสุดรอ
ก็ ขอให้เอฟสองเอฟซีให้ร่ำให้รวยงวดนี้ละให้โชคให้มานนะ
อืมอันผมหูยิน
ทุกผู้ทุกคน
โอ้ครับครับครับเอาเอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับพ่อหญิงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
พ่อหญิงขอบคุณค่ะ
ผมเนาะขอบคุณคุณพ่อหญิงได้หลายครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อหญิงค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองผีตายโหงมาบอกค่ะท่านผู้ชม เน้นเน้นเก้าศูนย์สองบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดแล้วก็พระธุดงค์บอกสองสี่ศูนย์ แล้วก็เน้นหน่อยห้องบอกสี่สองศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดค่ะ เดี๋ยวถ้ามีสามดาวกับสิพาไปเบิ่งของดีค่ะท่านผู้ชม มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ ไปรับชมมาของดีกันค่ะ กับบ่าวแอมบ่าวทงค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ